ย้ายระยะใกล้ๆอย่างนี้ครับผม คือจุดที่เราจะย้ายผึ้งออกครับผม เราก็ใช้ควันไล่เขาผึ้งทหารเนี่ยเข้าบ้านก่อนโดยเราจะถนอมเขามากครับผมไม่ต้องให้เขาบาดเจ็บครับผมหนึ่งชีวิตเขามีค่าสำหรับเรามากครับผม เข้าหมดแล้วปุ๊บเราก็ปิดหน้าบ้านเขา ให้ต้องให้เขาเข้าบ้านให้หมดครับผม ไปอีกรังต่อครับ เข้าบ้านเลยลูก
เรียกเขาลูกเหรอคะ
คนเลี้ยงผึ้งส่วนใหญ่จะรักผึ้งเหมือนกับคนในครอบครัวของเราครับผม เข้าบ้านเลยลูกเร็วเข้าบ้าน นี่ก็พร้อมเดินทางได้ จำนวนรังที่เอามาตรงนี้มันประมาณ 30-40 รังครับผม แล้วก็มีอยู่ก่อนมั่งแล้วหน่อยนึง ตัวนี้ต้องย้ายออกแล้วเนี่ยโอ้โหทุกกล่องเลย คือมันโดนยาครับโดนตายเยอะมากเลยยกลังเลยก็ว่าได้ โอ้โหลูกเลยโอ้โห รู้สึกเขาแบบนึงครับผม จริงๆสงสารเขาครับไม่น่าจะมาเจอสภาพอย่างนี้เลยครับผม คุยกับเขาแล้วส่วนนี้เขาไม่ได้ฉีดยาส่วนนี้เขาอาจจะฉีดอะไรประมาณนี้
เรายังไม่ได้เก็บน้ำหวานไปเลยสักครั้งเหรอคะ
ครับมาส่วนนี้ยังไม่เก็บสักครั้งนึงครับผมมาแค่2 วันก็มาเจอแล้วสภาพ ถ้าเพิ่งไปรับโดนเขาฉีดยาพวกกลุ่มยาฆ่าแมลงปุ๊บกลุ่มที่มาถึงรังก็มาตาย กลุ่มที่รับจะอนุวานเขาเจ็บ ก็ป่วยตายน้ำผึ้งที่เราเจ็บไปอ่ะมันจะไม่มีสารพิษเลย ไปที่โกดังก่อนก็ได้อาจจะไม่ต้องลงก่อนก็ได้
บางทีไปปิดหน้าไปเลยเสาแดนเมา
เดี๋ยวปิดหน้าไว้เดี๋ยวเพราะว่าให้เขาเคลียร์ตัวที่ตายพื้นทุกคนอ่ะเก็บของเรากลับบ้านก่อน
ผึ้งจากลำพูนที่เหลือถูกขนย้ายมาอีกที่เพื่อเป็นการพักฟื้นโดยพี่โอเล่ทีมงานของน้านิคมครับ
ทีนี้เราขนย้ายผึ้งมาจากลำพูนครับเราต้องหาแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ที่สุดให้เขาเขาจะได้ฟื้นตัวเร็วขึ้น
พี่โอเล่เล่าให้เราฟังนะครับว่าเมื่อใช้งานผึ้งมาแทบจะทั้งปี ก็มีทั้งตายบ้าง เจ็บป่วยจากการโดนสารเคมีบ้างนะครับ และบางตัวก็ทรุดโทรมเพราะว่าทำงานหนัก จึงจะมีช่วงที่จะต้องให้ผึ้งได้พัก เพื่อทำการอนุบาลฟื้นฟูร่างกายของผึ้ง ซึ่งแหล่งอาหารฟื้นฟูผึ้งที่สำคัญอยู่ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะว่าที่นี่มีทั้งดอกไม้ป่า และที่สำคัญก็คือมีดอกข้าวโพดที่มีเกสรที่เป็นอาหารโปรดของผึ้งด้วยล่ะครับ
แหล่งอาหารคือเราต้องเลือกแหล่งที่มีดอกไม้หลากหลายชนิดครับให้มีอาหารต่อเนื่องแล้วก็มีอาหารประเภทอื่นต้นไม้ประเภทอื่นบ้างดอกไม้ป่าอย่างนี้ครับดอกไม้ที่ให้เกสรอย่างเดียวบ้างเกสรจากดอกข้าวโพด จะเป็นดอกไม้ที่ผึ้งต้องการที่ดีที่สุดของร่างกายผึ้งครับผม ดูครับตอนนี้ดอกแต่ละช่อมีแต่ผึ้งเราทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เขี่ยเกสรเพื่อจะมาเก็บไว้ที่ขาหลังตัวนี้น่าจะออกมานานแล้วนะครับเต็มขาแล้วนะครับ ผึ้งก็สามารถเก็บเกสรไปเลี้ยงตัวอ่อนที่รังได้เลี้ยงนางพญาให้นางพญาไข่ได้เยอะที่สุดที่จะทำได้ในเมื่อนางพญาแข็งแรงไข่ก็จะดีผึ้งเราก็จะเพิ่มขึ้นได้เร็วขึ้นฟื้นตัวเร็วขึ้น ตัวนี้เพิ่งย้ายมาใหม่ตอนนี้มี4คอนแต่ผึ้งก็ประชากรหนาแน่นขึ้นเยอะครับ อย่างกองนี้เราก็ไปลุยเก็บน้ำหวานได้แล้วครับเนี่ย
ทุกๆวันประมาณ 7-8 โมงเช้า พี่โอเล่ก็จะเข้ามาตรวจดูผึ้งดูว่าอาหารหรือว่าเกสรที่ผึ้งเก็บมานั้นมีเยอะหรือเปล่า โดยดูที่ขาของผึ้ง ถ้ามีเกสรสีเหลืองๆแบบนี้ติดที่ขาออกมาเยอะ แสดงว่าแหล่งอาหารนั้นอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะส่งผลให้นางพญาผลิตไข่ได้มากขึ้นเช่นกันครับ
จากหลอดตัวครับตัวอ่อน อย่างรังนี้เราก็ต้องดูว่านางพญามันไข่ดีไหมสมบูรณ์หรือยังถ้าสภาพอย่างนี้ครับโอเคนางพญายังไข่ดีอยู่ เราอยู่กับธรรมชาติถ้าปีไหนสมบูรณ์ฝนฟ้าดีพืชพันธุ์อาหารสมบูรณ์ผึ้งเราก็ได้อาหารดีครับผมที่เอามานี่ก็เดือนกว่าๆแล้วครับผึ้งเราจะอยู่ที่นี่จนถึงเดือนตุลาเราก็จะย้ายไปที่อุดรครับผมเพื่อจะเตรียมตัวไปเก็บน้ำหวานที่เมืองเหนือเหมือนเดิมครับ
โอเคมากครับ ผึ้งหนึ่งมันเป็นคนที่ทำงานให้เราใช่ไหมครับผมเพราะว่าประชากรของเขาเนี่ยทำงานให้เราหาเงินให้เราเราต้องดูแลเขาอย่างละเอียดอ่อนทุกอย่าง คือสุขภาพของเขาครับผมเขาต้องไม่ป่วยไม่เจ็บเพราะเขาเจ็บป่วยเจ็บปุ๊บเราก็สามารถหาทางรักษาเขาได้เราต้องหายารักษาเขาเหมือนกับไอ้คนในครอบครัวว่างั้นเถอะครับผมรักผึ้งมากนะครับผม
วิถีของคนเลี้ยงผึ้งต้องอดทน ทุ่มเทด้วยใจรัก นานิคมทิ้งท้ายกับพวกเราว่าผึ้งตัวเล็กๆนี้ก็เปิดหัวใจของคนตัวใหญ่ให้ได้ข้อคิดและนำมาปรับใช้ในชีวิตได้เลยครับ
พี่เอาเรื่องอะไรของผึ้งมาสอนพี่บ้าง
หนึ่งการอยู่ร่วมกันครับผม
ค่ะ
นี่คือหลักที่ผมพยายามหยิบเอามาเพื่อจะมาประยุกต์คุยกับคนกลุ่มพวกทีมงานครับผมสองเขารักบ้านของเขา ในกรณีที่มีคนไปบุกรุกหรืออะไรไปบุกรุกนะครับเขาจะต่อยทันทีเขาต่อยตัวไหนเขาจะตายตัวนั้น มันยอมตายเพื่อจะรักษารังของเขาถ้ามนุษย์เราอะสังคมมนุษย์เราได้เหมือนผึ้งเนี่ยถ้าเรารักกันอย่างผึ้งอะอยู่รอด
เพราะโลกนี้มีความแตกต่าง